สติปัฏฐานทั้งสี่ประกอบไปด้วย กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรม ถ้าท่านใดจะทำทางวิปัสสนา ตั้งกายให้ตรง ทำสติไว้เฉพาะหน้า ไม่ให้เผลอ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย อย่าให้เกยกันมาก แต่พอหัวแม่มือซ้ายกับนิ้วชี้ขวาจรดกัน แล้วหลับตาภาวนาว่าสัมมาอะระหัง หลับตาแล้วมันมีกลเม็ดอยู่อย่างหนึ่ง คือเหลือบตาขึ้นข้างบน เหมือนอย่างไปข้างหลัง กลับมองลงไปในกลางตัวตามหลอดลมหายใจ เพราะมันเป็นรูกลวงลงไปตั้งแต่เพดานจนถึงสะดือ สุดลมหายใจที่อยู่เพียงสะดือตรงนั้น เรียกว่าที่สิบ เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าที่ศูนย์ เป็นที่ตั้งของสติ เอาเห็นจำคิดรู้ทั้งสี่นี้ลงไปหยุดนิ่งอยู่ที่นั่น ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงจากไก่ สว่างเหมือนแสงไฟ ให้ลงไปนิ่งนึกอยู่แต่ตรงนั้นอย่าไปไหน ดินถล่มฟ้าทลาย คอขาดบาดตายก็อย่าตกใจ เพราะที่ตรงนั้นมีดวงธรรมประจำอยู่ทุกคน ธรรมดวงนี้สำหรับทำให้เกิดเป็นกายมนุษย์ ให้นิ่งแน่นอยู่เหนือสะดือสองนิ้วมือนั้นให้ได้ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่ไป ล่างบนไม่ไป นิ่งอยู่กลางกายข้างในข้างนอกอย่าออกไป ถ้าออกข้างนอกถึงธรรมเกิดขึ้นสว่างได้ ก็เป็นวิปัสสนูปกิเลส ไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนูปกิเลสเป็นของภาคดำไม่ใช่ภาคขาว เมื่อเกิดความสุขกายขึ้น เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าเกิดแสงสว่างขึ้นที่เหนือสะดือสองนิ้วมือ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตาม ประมาณสักเท่าดวงดาวหรือไข่แดงของไก่ เป็นอุคนิมิตขึ้นอย่างนั้นแล้วรักษาไว้นี้เรียกว่าปฐมมรรค ถ้าใสอย่างกระจกส่องหน้าอย่างนั้นละ เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าขยายเป็นปฏิภาคออกไปให้ใหญ่เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ได้ ก็จะเห็นกายในกายผุดขึ้นในกลางดวงนั้นเหมือนอย่างกายมนุษย์เรานี้ไม่ผิดเพี้ยน เรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียดมีกายทิพย์ กายนี้สำหรับไปเกิดมาเกิด กายนี้ถ้าหลุดจากกายมนุษย์หยาบหรือกายเนื้อเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น แต่ต้องพูดถึงกายนี้ให้รู้เรื่องเสียก่อน เพราะเป็นกายไปเกิดมาเกิด เป็นกายสมุทัย สมุทัยก็คือต้นเหตุแห่งทุกข์ กายนี้เมื่อมาเกิดเข้าครรภ์บิดามารดานั้น สูงถึงแปดศอก มาเข้าครรภ์บิดาก่อน ถ้าจะเป็นหญิงก็เข้าทางจมูกซ้าย ถ้าจะเป็นชายก็เข้าทางจมูกขวา เข้าไปอยู่เหนือศูนย์สะดือสองนิ้วมือของบิดาก่อน แล้วมารดาจึงตั้งครรภ์ขึ้นทีหลัง ตั้งครรภ์ด้วยกันทั้งสองคน จึงรักบุตรด้วยกันทั้งคู่ บิดามารดาร่วมประเวณีกันเข้า ถ้าไม่ตกศูนย์ก็ยังไม่เกิด ถ้าตกศูนย์เมื่อไร ก็เกิดเมื่อนั้น ที่เรียกว่าตกศูนย์นั้นคือบิดามารดาทั้งสองสนุกเพลิดเพลินนั้นมันนิ่งแน่น ดึงดูดเหมือนเหล็กตะปูตอก เพลิดเพลินจนตากลับด้วยกันทั้งสองข้าง นั่นแหละมันตกศูนย์ละ คืออายตนะในมดลูกของมารดา นั้นดึงดูดเอากายแปดศอกออกจากช่องจมูกของบิดา เข้าไปในช่องจมูกของมารดา เข้าไปติดอยู่ในแอ่งมดลูก แล้วน้ำเลี้ยงหัวใจของบิดามารดา ข้างพ่อนิดนึง ข้างแม่นิดนึง ผสมกันเข้าประมาณเท่าเมล็ดโพเมล็ดไทร แล้วกายแปดศอกนั้นก็เข้าไปอยู่ในนั้นได้ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเข้าไปเดินจงกรมในเมล็ดพันธุ์ผักกาดได้ กายพระพุทธเจ้าก็ไม่เล็กลงไป เมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ไม่ใหญ่ขึ้น หรืออีกในหนึ่งเช่นกระจกวงเดือนเล็กเท่าแว่นตา ส่องภูเขาใหญ่ๆ เข้าไปอยู่ในนั้นได้ ภูเขาก็ไม่เล็กลงกระจกก็ไม่ใหญ่ขึ้น แต่ก็อยู่ในกระจกนั้นได้ เมื่อสายเลือดของบิดามารดาข้นแข็งเป็นก้อนเข้า ก็แตกออกเป็นปัญจสาขา ห้าแห่ง เป็นกายมนุษย์ขึ้น เป็นศีรษะ เป็นมือสองข้าง เป็นเท้าสองข้าง กายสัมภเวสีที่มาเกิดนั้นก็เล็กลงเท่ากายมนุษย์ ตาตรงกัน หูตรงกัน จมูกปากแขนขาตรงกันหมด เชื่อมติดเป็นกายเดียวกันกับกายมนุษย์หรือกายเนื้อ แล้วก็เจริญใหญ่ขึ้นมาจนคลอดออกจากครรภ์มารดา อย่างนี้เรียกว่ากายมาเกิด วิธีไปเกิด เมื่อเวลาใกล้จะตายนั้น ธาตุธรรมก็ดึงดูดเอากายมนุษย์กับกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ ให้หลุดจากกัน คนไข้กายมนุษย์ก็บิดตัวสะดุ้งหรือสยิวหน้า พอกายมนุษย์หลุดจากกัน กายทิพย์ก็ตกศูนย์อยู่ที่เหนือสะดือสองนิ้ว แล้วเกิดขึ้นเป็นกายสูงแปดศอก เดินออกจากช่องจมูก เที่ยวหาที่เกิดต่อไป ทิ้งกายมนุษย์ไว้ให้เน่าไป ถ้าผู้ใดเข้าถึงธรรมกายแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจน ผู้ที่ไม่รู้เรื่องก็เดาว่าวิญญาณไปเกิด วิญญาณอย่างเดียวไปเกิดไม่ได้ ต้องไปเกิดทั้งกายจึงจะได้ เพราะกายเราทุกกายที่ซ้อนกันอยู่นั้น กายหนึ่งหนึ่งต้องมีหัวใจสำหรับจำ ในหัวใจต้องมีดวงจิตเท่าดวงตาดำลอยอยู่ในน้ำเลี้ยงหัวใจสำหรับคิด วิญญาณซ้อนอยู่ในดวงจิตเท่าแววตาดำหรือหัวไม้ขีดไฟสำหรับรู้เหมือนกันหมดทุกกาย เมื่อรู้เรื่องกายซ้อนกายแล้ว ก็ฟังง่ายเข้า เมื่อรู้เรื่องกายทิพย์นี้แล้วก็จะได้ดำเนินต่อไป กายในกายนับแต่กายมนุษย์หยาบหรือกายเนื้อก็มีกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด ซึ่งเป็นกายที่สี่นับจากกายมนุษย์ ถึงกายนี้แล้วก็จะสามารถทำกรรมฐานได้สามสิบที่ตั้ง ตั้งแต่กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ ตาของกายนี้นับแต่ตาของกายมนุษย์ละเอียดเป็นต้นไป เป็นทิพจักขุ สามารถเห็นสวรรค์นรกเปรตอสุรกาย แล้วเอากายทิพย์นี้แหละไปนรกสวรรค์เปรตอสุรกายได้ทุกแห่ง ไปพูดจาปราศัยกับพวกเหล่านั้นได้ ถามถึงบุพกรรมทุกสุขกันได้ทั้งนั้น แต่ยังไม่เห็นพรหมโลกเพราะละเอียดกว่าสวรรค์มาก ดวงธรรมในกายทิพย์นี้เรียกว่าทุติยมรรค พอขยายออกเป็นปฏิภาคใหญ่เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ก็จะเห็นกายที่ห้าขึ้นอีก ผุดขึ้นที่กลางดวงทุติยมรรคเรียกว่ากายรูปพรหมหยาบ และในกลางกายรูปพรหมหยาบก็มีกายรูปพรหมละเอียดเป็นกายที่หก กายนี้สวยงามประดับประดาอาภรณ์ยิ่งกว่ากายเทวดาหรือกายทิพย์ กายนี้ทำกรรมฐานได้สี่ที่ตั้ง คือรูปฌานสี่ ดวงตาของกายนี้เป็นปัญญาจักขุ สามารถเห็นพรหมโลกทั้งสิบหกชั้นได้ แล้วเอากายนี้ไปพรหมโลกทั้งสิบหกชั้นได้ ไปไต่ถามทุกสุขกับรูปพรหมทั้งสิบหกชั้นได้ แต่ว่ายังไม่เห็นอรูปพรหมสี่ชั้น เพราะละเอียดกว่า ต้องเอาเห็นจำคิดรู้หรือใจเข้าไปหยุดนิ่งอยู่เหนือสะดือสองนิ้วมือในกลางกายรูปพรหม ดวงธรรมในกายนี้เรียกว่าตติยมรรค พอขยายเป็นปฏิภาคยายออกไปเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ก็จะเห็นกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายอรูปภพหยาบก็จะเห็นกายอรูปภพละเอียดเป็นกายที่แปด กายอรูปภพนี้สวยงามยิ่งขึ้น กายนี้ทำกรรมฐานได้หกที่ตั้งคืออรูปฌานสี่และอาหาเรปฏิกูลสัญญากับจตุธาตุววัตฐาน รวมเป็นสี่สิบกรรมฐานด้วยกัน ดวงตาของกายนี้เป็นสแต่ยังไม่เห็นนิพพาน ต้องเข้าไปนิ่งอยู่เหนือศูนย์สะดือสองนิ้วมือในกลางกายอรูปภพละเอียด ซึ่งเป็นกายที่แปดนี้อีก ดวงธรรมในกายนี้เรียกว่าจตุถมรรค พอขยายเป็นปฏิภาคใหญ่เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็จะเห็นกายอีกกายหนึ่งเป็นกายที่เก้า กายนี้เรียกว่าธรรมกาย เหมือนพระพุทธรูป เกศแหลมเหมือนดอกบัวตูมสวยงามใสเหมือนแก้ว ดวงตาของกายนี้เรียกว่าพุทธจักษุ เห็นนิพพานแล้วเอากายนี่แหละไปนิพพานได้ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็เห็นหมดทั้งขาวกลางดำ เรื่องห่มผ้าม้วนขวาม้วนซ้าย จะไปรู้เรื่องได้หมด ถ้าท่านผู้ใดทำได้ถึงพระธรรมกายนี้แล้ว จึงจะค่อยเชื่อหรือจะไม่เชื่อก็ตามใจท่านเถอะ เพราะคนเรามีอยู่สามพวก ขาวพวกหนึ่ง ดำพวกหนึ่ง กลางพวกหนึ่ง ถ้าพวกขาวก็เชื่อ ถ้าพวกดำก็ไม่เชื่อ ถ้าพวกกลางก็เฉยเฉย ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นพวกขาวกลางหรือดำ ก็สังเกตดูเอา ถ้าซื่อตรงนักปราชญ์ฉลาดใจบุญ ก็ให้รู้ว่าเป็นเครื่องหมายของผ้าขาว ถ้าคดโกงเก่งกาจฉลาดใจผานก็ให้รู้ว่าเป็นเครื่องหมายของภาคดำ ถ้าไม่ตรงไม่โกง นั่นก็เป็นเครื่องหมายของภาคกลาง
จากบันทึกพระอริยเจ้า หลวงปู่จั๊ว โอภาโส